เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้ มาอยู่กันในเกม PUBG อีกแล้วนะ เออครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม
ไว้มดอยู่ไหน
ไว้หมด
ครับ
มึงครับอีกแล้วนะ
ครับ
มึงเนี่ยมึงแล้วมึงก็เอาแต่สแปมคำเนี่ยกูโคตรรู้สึกแย่เลยนะเว้ย ต่อยแม่งไอ้เงี้ย
เอาไดโนเสาร์ไม่กูเว้ย
เลยต่อยมันไว้เราเป็นครูคลักซ์แคนเว้ย <laughs> ทำไมมันมีหมวกไดโนเสาร์กันวะกูอยากได้อะ
อยากได้ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์มาให้กูดิ
อยากได้ยีเว้ย กูขอชุดสาวน้อยเวทมนต์ดิ ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอสัตว์ต่อยกูไหมไอ้เหี้ย
ฆ่ามัน มึงทำไมอยู่เพื่อนกูจะดิดวะ
อ๋อกูจะไปรู้เหรอ นี่ไงตรงสแวมมาตรงบึงอ่ะมันดู
ไหนวะ โอ้ยเหี้ยมึงไปหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
โอเคโอเคงั้นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้พูดดีๆก็ได้กลัว อ่ะตรงนี้แหละอ่ะลงเลย
ลงต้องลงแล้วโพชินกิ รีบรีบลงรีบรีบลง
ตื้อตึงตึงตื้อตึงตื้อตึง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 ถ้าใส่เพลงนี้นี่กูว่าแม่งโดนคนดูด่าปะวะ
ตื่นดึง
โดนคนดูด่าปะวะไม่ใช่กูจะใส่ตัวลิฟต์ไปเลยวะ
กูรีบใส่อาพ่อเหรอ
เอ้ย
เฮียไม่ถึง
ถึงดีเนี่ยมึงอ่ะเลือกดิ่งเกินเว้ยมันต้องลงงี้ ตัดลมชูชีพเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้กูวิ่งแบบ The Flash ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์
วิชแลงไอ้เหี้ยกอร์ดอนฟรีแมน
ไอ้เหี้ยของกู
โอ้ยยยยยยย โอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหายเหี้ยเอาไปเอาไปเอาไปกูยอมกูยอมแล้ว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 ไปเลยไปเลย
อะไรวะ เอามาไอ้สัตว์
น่ากลัวดีนี่เฮ้ย
อ๋อถูกแล้ว
ทีมทีม
พี่ไม่กลัวไอ้สัตว์
ทีม เอาไอ้เหี้ย
อะไรมึงอะ
อะไร แล้วของแต่ง
อะไรเหี้ยอยู่ๆมีนี่
ทีม
ที่เป่าไว้อะไรวะ
ทีม
สอง พ่อมึงอะ
เอ้ยด่าพ่อกูทำไม
กูมี SMG
จริงเหรอเอ้ยมีมึงมีเป๋ายัง
จะยิง ยืนเรียงกันแบบนี้กูจะยิงเป็นพิกแคกโฮ
มึงเล่นมุกโฟคิงดิ
เปิดเพลงโฟคิงดิไอสัตว์เปิดเพลงโฟคิงดิ
อย่านะ
ไอกูพยาซาวมาเพิ่มไอสัตว์
อย่านะเว้ยเอ้ยอูซี่ขออูซี่ได้ไหม
ให้ ปืนกูหายไปไหนอะ
เออกูจะไปรู้ไหมอะ
ปืนกูหายไปไหนอะ มึงขโมยมึงเอาไปควายมึงเอาปืนกูคืนมาไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงจะเอา sniper ไปทำเหี้ยอะไรสองกระบอกนี่ M16 ดีกว่าไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ SMG กูไปไหน
เอา
SMG กูหายไปไหนอะ
อยู่ในกระเป๋าเหี้ยที่มึงถืออยู่หรือเปล่ามึงเช็คดีๆอยู่ในกระเป๋าที่มึงถืออยู่หรือเปล่า
ดูไงอะ
คือมันเป็นกระเป๋าที่สามารถถือได้อะไอ้เหี้ยแบบถือแล้วเก็บปืนได้อะ
อ๋อ ไอสัตว์ <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้
ทำไมสภาพเตียงมาโสโครกงี้วะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนผู้เช่าคนเก่ามึ
ไอ้นี่มันสัตว์
งรู้ไหมว่า trench gun นี่คือเป็นปืนที่มึงแย่งเก็บทำไม
ควายปืนกู
ขอลูกซองเลยงั้น มึงแย่งของกูหมดเลยอ่ะ มึงแย่งทำไมอ่ะเออไอ้เหี้ย อ่ะงั้นกูเอาแฉลงก็ได้เหี้ยเผื่อได้ปาใส่หัวใครสักคนหนึ่งโอ้
กู
Desert Eagle
ปืน อีปืนควายนี่มันใช้ปืนอะไรวะ
ปืนควายคือเหี้ยอะไรวะ
เอา
Kar98 มันใช้ 7.62 ไอ้เหี้ยลูก AK อ่ะลูก AK อ่ะ
โอ้
เออ
กูเก็บอะไรมาก็ไม่รู้เพย์
เราข้ามถนนไหมไปหมู่บ้านทางโน้น อาจจะต้องแบบหาของเอ้ยเหี้ยพ่อมึงเอ้ยไม่เป็นไรมันยิงจากข้างหลัง
เออ
มันยิงจากประมาณตรงโน้นอ่ะเพราะงั้นเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่มันจะเห็นเราแล้วมันจะฆ่าเราทิ้งเว้ย
ลงไปไหน
ก็ไปหมู่บ้านข้างหน้าไงเพื่อน
วิ่งไม่รอด
โอ้เชี่ยเสียงปืนมาจากข้างหลังนี่หว่าไม่เป็นไรหรอกตรงนี้คงยังไม่มีคนใช่ไหมหวังว่านะ ถ้ามีกูตายเลยนะไอ้เหี้ยกูมีปืนใกล้สุดกับปืนไกลอย่างเดียวเว้ยกูไม่มีปืนระยะกลางเว้ยเพราะงั้นคือถ้าเจอระยะกลางอ่ะคือกูไม่สามารถเอาซองบวกกับไรซิ่งได้เว้ยอู้ไม่มีอะไรเลยอู้ ไอ้เหี้ย
โดนหมดแล้วโดนรู้หลอก
หมวกสองเอ้ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะเว้ยเพราะเราก็อย่างน้อยก็กินของเหลือคนอื่นดีกว่าไปกินของเหลือในกระเพาะของเขาเว้ย
ปืนกูหายแล้ว
เอ้ยนี่ไง 7.62 เอาไปดินี่ไง
ไม่กูเปลี่ยนปืนแล้ว
อ้าวอ๋อเป็นปืนแล้วเหรอเอ้ยแต่คา98ปืนดีมากเลยนะไอ้เหี้ยนี่
นี่อะไรอ่ะ
โอเค
ใช้ซองดีกว่า
ฮะลูกซองเหี้ยอะไรเนี่ยนี่คา98ไม่ใช่เหรอ
เจ็ด วู้เอเค
มึงจะเอา AK จริงดิ
ไม่รู้อะ
มึงระวังมึงมั่นใจได้ไงมึงคุมแรงดีดไม่ได้อะระวังนะเว้ย
อ๋อแต่กูคุมยมอมได้อ่ะ
อ้าวไอเด็ก มึงว่ามึงยิงปืนระยะไกลแม่นไหม
<laughs> ไม่
ก็คือกูเจอ HK416
กูยังมองคนไม่เห็นเลยไอ้สัตว์กูยังมองคนไม่เห็นเลย
โอเคงั้นกูใช้ HK416 แทนแล้วกัน กูว่า sniper มันนั่น
มองคนไม่เห็นไอ้เหี้ยเล่นเกมนี้ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรนี่มีเสียงรถนี่มีเสียงรถนี่
ไอ้เหี้ยรถ ไอ้สัตว์รถข้างหน้าบ้านเมื่อกี้กูออกไปเย็ดแม่ขับ
แฉลงไว้งัดแฉลงไว้งัดหัวคมถ้ามันเห็นมันขึ้นมาชาร์จแล้วแหละ
มันจะเห็นกูไหมเมื่อกี้ เชี่ยเสียงอะไรวะน่ากลัวจัง
<coughs> โอ้ เหี้ย
พี่เก็บอะไรมาวะ
ภูม แพ้ ฮะ
เก็บเก็บแต่
อะไรวะมึงคุยกับใครเนี่ย
สัตว์ ไม่เสียงเดินใครวะไอสัตว์
กูไงกูอยู่ชั้นบน
โอเคกูมีแฉลงสองอัน
มึงดู panic มึงดู panic เกินเหตุนะ
ไม่สามารถ พ่อมึงตายไอสัตว์
<laughs> ตกใจแล้วสิ เฮ้ยระเบิดที่อะไรระเบิด BZ คืออะไรวะ เออโอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยชุบกู ไอ้เหี้ยจัง
เก็บแฉลงก่อน
ชุบกูดิไอ้เหี้ยแม่งซัดใส่กูเต็มแรงเลยไอ้เหี้ย กูล้มเลย ไอ้เหี้ย ทีหลังมึงแกล้งทำปืนลั่นก็ได้นะดีกว่านี้เยอะเลยเว้ย ถ้ามึงเห็นคนไกลๆแล้วมึงตะโกนเรียกด้วยจะเป็นพ่อมึงก็ได้ด้วย
โอ้ กูไม่มีกระเป๋ากูไม่มี
ไม่เป็นไรนะโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ ไหน
SKS เอาป่ะ เอาไหม
นะ
SKS ไงเอาไหม
อะไรคือ SKS
นี่ไง SKS นี่
มันคือปืนคุยอะไรวะ
มันก็เป็นกึ่ง sniper แล้วก็ assault อ่ะมันยิงกับ semi-auto ก็เป็น sniper เบาอ่ะ
ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยมีดิโต้กูจะเอามีดิโต้
นี่ไง มีโต้อยู่นี่
กูไม่เอาแล้วแฉลงไอ้เหี้ยกากเอามีดิโต้ดีกว่า
ปากูทีเดียวก็ไม่เรียกกากแล้วนะกูว่า
จริง
จบละ ไอ้เหี้ยเสียงปืนอ่ะน่าจะบ้านข้างหน้าป่ะรองมาดักยิงเรานะเว้ย
เหี้ยดอ กูไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยเกลียดเกมนี้กูเล่น Free Fire
ที่มีไฟอย่าเล่นนะ
กูอยากเล่น Free Fire
มึงเล่นกูโป้งมึงเล่นกูโป้ง โป้งว่ะ
กูว่าพ่อมึงไง
คุยอะไรอะต่อยกูไหมอะ
เด็กป.3เหรอไอ้ควาย
โป้งโป้งโป้ง
โป่งโป่งพ่อมึงอะ
โป้ง
พ่อมึงไอ้เด็กเวร Fuck your mom I will fuck your mom ไอ้ควาย
โป้งไงเอ้ยโป้งนะเว้ยเอ้ยอย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวโดน
โป่งพ่อมึงไอ้สัตว์โป้งกลับไอ้เหี้ยไม่กลัวมึงหรอกไอ้ควาย
เอ้ยโป้งนะเว้ย อย่าอย่าอย่า
โป้งไอ้สัตว์
อย่าอย่ามึงเล่นอย่างงี้ไงไอสัตว์
จะไม่ได้ตายดีๆหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนึง
ควาย
คุยอะไรวะ
เชี่ยตูดใหญ่ชิบหายเลย
ใครวะมึงอะนะ
โอ้
จบแล้วไอ้เหี้ยชมไอ้พวกชมตัวเองไอ้เหี้ยพวกหลงตัวเองโซลาร์เซลล์
สวย ออม
ยิงแม่ง กูไม่ชอบ
ยิงเหี้ยอะไรงานเลย
พลังงานครูบาเว้ย มึงก็ศัตรูได้ยินเสียงปืนเราหรือยังวะ มึงเลิกทำตัวกระตุกกระตุกดีเหี้ย ตึงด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 ึง จะถามนะกูมียาเอ้ยนี่ไงมียาเอาไปดินี่ไงอย่ายิงวิ่งหน้าเหี้ยเปลือกกระสุนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มึงอย่าปานะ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  ขอร้อง
เออนี่เหี้ยอะไร
เฮ้ยโมซินาแกนไงเฮ้ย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 
อ๋อ ไอ้สัตว์
กูกลัวเลย
ไอ้ควายนี่ไอ้เหี้ยเหี้ยมึงตัวเล็กมากเหรอไอ้สัตว์
กูก็กลัว กูก็กลัวเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยคิดว่ากูไม่กลัวหรอวะ
ทิ้งกระสุนดีกว่าไอ้เหี้ยทิ้งกระสุนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ลาก่อนลาก่อนโคบาสุดที่รัก
ครูบา
จะคิดถึงแก
มึงใช้ไฟฟ้าไหม
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
มึงเออว่ากูอีกไอ้สัตว์
คุยอะไรอ่ะ
กูออกยังไงอ๋อนี่ไง
ออกไม่เป็นออกไม่เป็น
กูเล่นแล้ว
งงดิมึงอ่ะงงดิไอ้สัตว์
เอ้า ทำไมมีดกูไม่ปักกำแพงวะ
มึงจะทำเด็กถือมีดเหรอไอ้ที่กูตกใจเสียงมากเลย น่ากลัวดีนี่
อยากได้กระเป๋าเวล3อะไอ้เหี้ยไม่มีเลยเหรอ
ใครๆก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ
สไลเดอร์
สไลเดอร์อะไรวะ
อี เชี่ยมีชิงช้าด้วย
มึงเอามีดพระอีกเล่มไหมเอามีดพระไหม
สัตว์ กูไม่มีที่เก็บของแล้วไอ้ควาย
ไม่มีเหรอ งั้นกูขอปามีด
อี
พระทิ้งแล้วกันแต่ไม่ปาใส่มึงนะ เอ้ยอยากลองปาใส่ประตูดูอ่ะ โอ้ประตูไม่แตก
กูไม่แต่มึงแทน
โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เอ้ยมาดวลมีดกันปะล่ะดวลมีดกันปะล่ะชาวสปาร์ตา เอ้ยเย้เย้เย้
ได้มาดิไอ้สัตว์
มันยิงใคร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 
ไอ้เหี้ย ไม่รู้
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมึงไปหลบก่อนเดี๋ยวกูดูก่อน อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเป็นรถอะมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะ มันบวกเป็นตี้เลยนะเว้ยน่าจะ3-4
ไหนอะ
คนได้เว้ย ตรงนี้กู mark อะมึงเห็นปะ
โอ้เห็นละ ยังไงอะแล้วไหนคนอะ
มันวิ่งไปหลังเนินนั่นน่าจะไปแคมป์เว้ยเพราะงั้นคือเราจะ sneaky peeky เข้าไปเว้ย
ไอ้ควายวงมึงดูวงด้วย
จะไปปิ้นรถ
กูไม่มี
จะไปปิ้นรถมันหนีปะล่ะ
ตอนนี้คือกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่
งั้นเอางี้
SMG กู
มึงรอตรงนี้ มึงรอตรงนี้เออมึงหมอบแอบก่อนเดี๋ยวเผื่อทีกูตาย มึงแอบเลยมึงแอบเลย เดี๋ยวแผนก็คือเดี๋ยวกูพอกูไปเอารถเดี๋ยวกูจะขับไปรับมึงเว้ย
อ่า กูเล่นเสร็จกูนอนดีกว่าไม่ไหวละ
จบละไอ้เหี้ยอะไรจะง่วงขนาดนั้นวะ
ไม่ได้ง่วงกูปวดหัวไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยรถกระบะน้ำมันหมดไอ้เหี้ย แล้วขึ้นไปซ่อนไม่ได้นะน้ำมันหมดนี่
อ๋อ
ว่าทำไมแม่งทิ้งคันเนี้ย
กูวิ่งไปดีกว่า
คันนี้โอ้โหแม่งยางแตกหมดคันเลยเหี้ยเฮ้ยแต่ยังขับได้เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ยางแตก
เออ
ยังขับได้อีกเหรอ
เฮ้ยมันบวกมันบวกข้างล่างนู้นน่ะ
เออแม่รถเบรกนี่
เจ้าของรถคือมันไม่ได้จอดแคมป์แสดงว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไปขับเข้าวงกัน เอ้ยได้ปะนั่นน่ะ
ได้เหรอวะ
เอ้ยมึงขับลงน้ำนี่มึงรอดไหมเนี่ย โอเคเจ๋ง
อ่าไอ้เหี้ย
มึงขับลงน้ำมาเลย พอข้างหน้ามีรถกระบะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมึงทำอะไรอ่ะ ขับลงน้ำไปเลยเว้ย
ออกกลัวไม่ได้ เหี้ยเอ้ย น่ากลัวจังเลยสัตว์น้ำน่ากลัวที่ผายเลย
น่ากลัวเหี้ยอะไรไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
สีนั้นให้กูนึกถึง ARK
ARK มึงกลัวจระเข้ ARK เหรอวะมันก็น่ากลัวจริงแหละบางทีอ่ะ
อ่ะ ไอ้เหี้ย
มึงกลัวจระเข้ ARK ใช่ไหม
อย่าง กลัวทุกอย่าง
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงตาย
อ่ะที่กูเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว เกวนมาแล้วเกวนมาแล้วเฮ้ยมันมีสองทางมันมีสองทางมีสองทาง โอ้ยโอ้ย
เกลียดเกมนี้ โอ้โอ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไอ้สัส
ฮะเอามึงตายเหรอ
เออไม่เห็นเนาะ เกมงูไอ้สัตว์
มันมี sniper เหรอ โอ้ยเหี้ยมาจากไหนวะไอสัตว์ โอ้ยเอามาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย กี่ทางเนี่ยแม่งเอ้ย แล้วแม่งฆ่าไม่ได้สักตัวแน่ๆเหี้ยแม่งยิงแค่ดาวแล้วแม่งไปหลบหลังต้นไม้เลยสัตว์ โอ้ตายตายตายมึง
โป้งนะโป้งนะโป้งเหล่านี้มึงจอกูโป้งเลยนะไอ้สัตว์ควยเลยต่อยมา